ความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับผูกพันแนบแน่นกับสังคมไทยมาช้านาน ไม่ว่าจะยุคสมัยจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม และนาทีนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักถ้ำนาคา หรือถ้ำพญานาคที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ แหล่งท่องเที่ยวอันโด่งดัง เนื่องจากมีหินและผนังถ้ำดูคล้ายพญานาคที่มีรูปทรงคล้ายพญานาคหรืองูขนาดใหญ่ นอนขดตัวโดยมีส่วนสำคัญสำคัญทั้งส่วนหัว ลำตัวและเกล็ดพญานาคตามจินตนาการและความเชื่อของชาวบ้าน นอกจากนี้ถ้ำแห่งนี้ยังมีเรื่องเล่าตำนานความเชื่อที่นำไปผูกโยงกับพญานาคว่าถ้ำนาคาคือพญานาคหรืองูยักษ์ที่ถูกสาปให้กลายเป็นหินอีกด้วย ภายในถ้ำนาคามีสิ่งน่าสนใจเด่นๆ เช่น หินหัวงู หรือหินหัวพญานาค หรือหินหัวนาคา กระจัดกระจายกันในพื้นที่ และมีส่วนลำตัวพญานาคที่เกิดจากการยกตัวของแผ่นดินในภาคอีสาน รวมถึงส่วนเกล็ดพญานาคที่เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยา ซันแคร็ก และป่าโบราณ ส่วนถ้ำนาคีจะคล้ายกับถ้ำนาคา มีเพิงหินใหญ่และมีลวดลายของเกล็ดพญานาคบนพื้นผิวของหิน มีก้อนหินใหญ่ ลักษณะเหมือนหินหัวงูอยู่ไม่ไกลกัน อีกทั้งหากเดินทางต่อไปอีกราวครึ่งกิโลเมตร ก็จะมีจุดชมวิวผานาคี เป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขง อย่างไรก็ตามอุทยานแห่งชาติภูลังกาได้เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเจ็ดตำนานลี้ลับอันน่าอัศจรรย์ของถ้ำนาคา และภูลังกาผ่านทางเพจ อุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดนครพนมไว้ดังนี้ หนึ่ง ถ้ำนาคา ตำนานพญานาคที่ถูกสาปเป็นหิน จากตำนานชาวบ้านเรื่องปู่อือลือที่ข้องเกี่ยวกับภูลังกาและบึงโขงหลงนั้น เชื่อว่าเกิดจากการล่มเมืองของพญานาค ซึ่งเกิดจากความรักที่ไม่สมหวัง ระหว่างพญานาคกับมนุษย์ ทำให้เมืองที่เจริญรุ่งเรืองล่มสลาย บริเวณแห่งนี้เดิมเป็นที่ตั้งเมืองชื่อรัตภานคร มีพระอือลือราชาเป็นผู้ครองนคร มีมเหสีชื่อนางแก้วกัลยา มีพระธิดาชื่อพระนางเขียวคำ ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสามพันตา มีพระโอรสชื่อเจ้าชายฟ้ารุ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้และมีรูปงามด้วย ขณะประสูติมีท้องฟ้าสว่างไสว ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับนาครินทรานี ซึ่งเป็นพระธิดาของพญานาคราชแห่งเมืองบาดาล ที่แปลงกายเป็นมนุษย์ การอภิเษกสมรสจัดกันอย่างมโหฬารทั้งเมืองบาดาลและเมืองมนุษย์ รัตภานคร ทำอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนเพื่อเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างพญานาคกับพระเจ้าอือลือราชาในโอกาสนี้ด้วย ทั้งสองอยู่กินกันมาเป็นเวลาสามปีก็ไม่สามารถจะมีผู้สืบสายสกุลได้ เพราะทาสมนุษย์กับนาคจึงทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจกับทั้งสอง ต่อมาเจ้าหญิงนาครินทรานีล้มป่วยลง ทำให้ร่างกายของนางที่เป็นมนุษย์กลายเป็นนาคตามเดิม โดยข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วกรุงรัตภานคร และถึงแม้นางจะร่ายมนต์กลับเป็นมนุษย์ประชาชนและพระเจ้าอือลือก็ไม่พอใจ จึงได้ขับไล่นางนาครินทรานีกลับสู่เมืองบาดาลดังเดิม โดยได้แจ้งให้พญานาคราชมารับตัวกลับ ก่อนกลับพญานาคราชได้ขอเครื่องกุฏภัณฑ์ของตระกูลคืน แต่พระเจ้าอือลือราชาไม่สามารถคืนให้ได้ เนื่องจากนำไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่น ทำให้พญานาคราชกริ้วมาก และประกาศว่าจะทำลายเมืองรัตภานคร และจะเหลือเอาไว้เพียงสามวัดเท่านั้น หลังจากพญานาคกลับไปในตอนกลางคืน พญานาคราชได้ยกไพร่พลมาถล่มเมืองรัตภานคร และประชาชนก็ไม่มีใครรอดพ้นจากฤทธิ์นาคได้ พอนางนาครินทรานีทราบข่าวก็ขึ้นมาตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่ง จนถึงแม่น้ำสงครามก็ไม่พบ จึงกลับไปเมืองบาดาล เมืองรัตภานครได้ถล่มเป็นบึงหลงของ ต่อมานานเข้าคำพูดก็กลายเป็นโขงหลง และวัดที่เหลือสามวัดก็คือวัดดอนแก้ว หรือวัดแก้วฟ้า วัดดอนโพหรือวัดโพธิสัตว์ และวัดดอนสวรรค์หรือวัดแดนสวรรค์ ทางที่นางนาครินทรานีตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่งคือ ห้วยน้ำเมา เมารัก ส่วนพระอือลือราชาไม่ได้สิ้นพระชนไปกับเหตุการณ์นี้ด้วย แต่ถูกพระยานาคราชจับตัวไว้พร้อมกับสาปให้พระอือลือราชากลายร่างเป็นนาคเฝ้าอยู่ในภูลังกา หรือบึงโขงหลงชั่วนิรันดร์ จนกว่าจะมีเมืองเกิดใหม่ในดินแดนแห่งนี้ จึงจะล้างคำสาปของพระยานาคราชได้